สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับห้องเรียนคุณครูปอย ชั้นอนุบาลปีที่ 3 โรงเรียนบ้านโนนสูงกันค่ะ ในสัปดาห์นี้เด็กๆก็จะได้มาเรียนรู้ในหน่วยที่มีชื่อว่าตัวเราค่ะ วันที่ 1 เป็นการบอกชื่ออวัยวะของร่างกาย และเปรียบเทียบความแตกต่างของอวัยวะค่ะ เด็กๆลองมาสังเกตภาพนี้กันดูนะคะว่า คุณครูชี้ลูกศรไปยังอวัยวะต่างๆของร่างกาย เด็กๆบอกครูได้ไหมเอ่ยว่า ตรงที่ลูกศรชี้นั้น แต่ละอวัยวะมีชื่อเรียกว่าอะไรกันบ้าง เด็กๆลองสังเกตดูนะคะ เมื่อสักครู่คุณครูได้ให้เด็กๆสังเกตภาพกันไปแล้ว ตอนนี้คุณครูจะชวนเด็กๆมารู้จักอวัยวะภายนอกของร่างกายกันค่ะ หัวหรือศีรษะ head head ตา ตา eye eye จมูก จมูก nose nose ปาก ปาก mouth mouth หู หู ear ear คอ คอ neck neck มือ มือ hand hand แขน แขน arm arm ขา ขา leg leg เท้า เท้า foot foot จากที่เด็กๆได้เรียนรู้จักชื่ออวัยวะต่างๆของร่างกาย พร้อมคำศัพท์ภาษาอังกฤษแล้ว เด็กๆลองกลับมาสังเกตภาพนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าอวัยวะแต่ละชนิดเนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างไร เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆลองนับจำนวนอวัยวะดูซิว่าอวัยวะแต่ละชนิดเนี่ยมีจำนวนต่างกันอย่างไรนะคะ เด็กๆลองสังเกตดู เด็กๆสังเกตเห็นกันไหมเอ่ย จากการสังเกตเมื่อสักครู่นี้มีอวัยวะบางอย่างมีสองข้าง แล้วอวัยวะบางอย่างก็มีอยู่แค่จำนวนเดียวเลย อวัยวะที่มีสองข้างก็ได้แก่ ตาของเรา หู มือ แขน ขา แล้วก็เท้าค่ะ ส่วนอวัยวะที่มีอยู่หนึ่งเดียวเลย ก็ได้แก่ หัว จมูก ปาก แล้วก็คอค่ะ ในส่วนท้ายของวันนี้นั้น คุณครูก็จะมีเพลงมาให้เด็กๆได้ฝึกร้องกันค่ะ เพลงนี้มีชื่อว่าจับไวๆค่ะ
จับหัวข้างหูหัวไหล่จับไว้ไว้จับจมูกปากตา จับแขน จับขา แล้วก็จับสะดือ จับหัวข้างหูหัวไหล่จับไว้ไว้จับจมูกปากตา จับแขน จับขา แล้วก็จับสะดือ จับหัวข้างหูหัวไหล่จับไว้ไว้จับจมูกปากตา จับแขน จับขา แล้วก็จับสะดือ
กิจกรรมท้ายนี้ให้เด็กๆส่งคลิปวิดีโอบอกชื่ออวัยวะอย่างน้อย 5 ชื่อ ส่งมาให้คุณครูและเพื่อนๆชมทางกลุ่มไลน์นะคะ กิจกรรมเกมการศึกษา ให้จับคู่ภาพกับเงาของอวัยวะต่างๆค่ะ ตอนนี้คุณครูก็จะให้เด็กๆสังเกตภาพทั้งทางซ้ายแล้วก็ทางขวามือก่อนนะคะ และเดี๋ยวเรามาเฉลยไปพร้อมๆกันค่ะ เรามาดูภาพทางด้านซ้ายมือกันก่อนนะคะ ว่ามีอวัยวะอะไรบ้าง มีตา ปาก หู และจมูกค่ะ ถ้าเด็กๆสังเกตเสร็จแล้วเรามาโยงเส้นจับคู่ภาพกับเงาไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ เงาของตาก็คือภาพนี้ค่ะเด็กๆ ต่อไปก็เป็นปากค่ะ เงาของปากอยู่นี่ค่ะ หู เงาของหูถูกกันไหมเอ่ย และสุดท้ายค่ะ เงาของจมูกอยู่ตรงนี้ค่ะเด็กๆ เด็กๆถูกกันกี่ข้อคะ เรียนรู้กันจบแล้ว เด็กๆก็อย่าลืมทบทวนบทเรียนกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ